สวัสดีครับ FC แฟนคลับแฟนหมอลำทุกท่านนะครับ โอ้โห FC ทุกท่าน เกิดอะไรขึ้นกับติ่ง FC หมอลำล่ะครับ เกิดอาการนอยอะไรอีกแล้วล่ะครับ ถึงกับจะมีการย้ายฝั่งเลยนะครับ ไม่รู้ว่าไปเจอวีรกรรมฉาวของคู่ผัวเมียลิเกหมอลำหรือเปล่าน้อนะครับ จึงเกิดอาการนอยแบบนี้ จะเชื่อได้ไหมนะครับว่าจะย้ายฝั่งจริงนะครับ FC ทุกท่าน โดยล่าสุดเพจจุดดราม่าได้โพสต์ข้อความว่า หมอลำงานเข้า พี่สาวคนที่ดูแลคดี โพสต์ตัดพ้อเพราะผัวใหม่เป็นเหตุนะครับ FC ทุกท่าน เรียกได้ว่าสองคนผัวเมียนี่ประวัติฉาวพอๆกันเลยนะครับ ที่มีหลายเพจเลยนะครับ ต่างก็รุมเอาออกมาแฉอดีตกันนะครับ เรียกได้ว่ามีชนักปักหลังทั้งคู่เลยนะครับ โคจรมาพบกันเป็นมวยถูกคู่ ผีเน่ากับโลงผุมาพบกันนะครับ FC ทุกท่าน แล้วก็มีข้อความของติ่งหมอลำนะครับ เขียนว่า กูขอเปลี่ยนฝั่งทันเปล่าวะ กูเริ่มเข้าใจละว่าอะไรที่ยิ่งทำให้คนใจดีบางคน ถึงเวลาไม่อยากใจดี ตั้งแต่พระอาทิตย์ขึ้นนะครับ FC ทุกท่าน นี่แหละครับ นะครับ พอโพสต์นี้ลงก็ทำให้มีชาวเน็ตนี่แห่เข้ามาแสดงความคิดเห็นกันมากมายเลยนะครับ เราไปอ่านคอมเมนต์ของชาวเน็ตกันนะครับ ว่าพวกเขามีความคิดเห็นกันอย่างไรกับโพสต์นี้ของจุดดราม่านะครับ FC ทุกท่าน โดยคอมเมนต์แรกบอกว่าเป็นไดล่ะบัดนี้นะครับ คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่ามาแผนใดอีกละบาดนี้นะครับ FC ทุกท่าน คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าอย่านะ อย่าเปลี่ยนใจอยู่นั่นแหละ จมดิ่งลงเหวไปด้วยกันนั่นแหละ ถึงมึงจะเปลี่ยนฝั่งมา กูก็ไม่ชอบมึงอยู่ดี มึงเคยด่าผัวเก่าเขา มึงจะมาเปลี่ยนฝั่งทำห่าอะไรนะครับ FC ทุกท่าน อันนี้ก็เป็นความคิดเห็นของชาวเน็ตนะครับ ที่คอมเมนต์เข้ามาแสดงความคิดเห็นกันนะครับ FC ทุกท่าน คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าเปลี่ยนเขาก็ไม่แคร์หรอก คนดีๆอยู่ข้างเขาเยอะแยะนะครับ คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าพระอาทิตย์ส่องแสง ฮ่าฮ่าฮ่านะครับ คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าคนไหนฮ่านะครับ คอมเมนต์ต่อมาก็บอกเออ อา ฮ่าฮ่าฮ่านะครับ คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าสับขานะครับ คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าเหลี่ยมมันเยอะ แต่ค่อยขอหัวไว้ก่อนนะครับ FC ทุกท่าน คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าน้ำลดตอผุดไม่เกินจริง ฮ่าฮ่าฮ่านะครับ คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่า มั่นกับมั่นรวมกัน ใครเตือนไม่ฟังใครจะไหวละ ความคิดไปด้วยกันใหญ่เลยละ ใครแบกก็เหนื่อยนะครับ FC ทุกท่าน คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าชอบตรงไม่ต้องการกำลังเสริมนะครับ คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าก่อนหน้านี้มั่นเหมือนกันนะครับ คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าขอส่องต้นโพสต์หน่อยนะครับ แล้วก็ผู้เขียนจุดดราม่าก็ส่งข้อความนี้นะครับ บอกว่าถ้าไม่ได้ใช้ทนายฟรีก็ขอให้เวลาพิสูจน์ตัวเองนะ ขอโทษถ้าบางเรื่องฟังแล้วเคยเชื่อแยกแยะนะ เห็นให้โอกาสน้องที่ทำผิดแสดงออกให้เห็นว่านึกถึงคนที่เริ่มต้นมาด้วยกัน เข้าใจในสิ่งที่เลือกทำละนะครับ FC ทุกท่าน คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าเหลี่ยมหรือเปล่า คนประเภทนี้เชื่อไม่ได้นะครับ คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าอย่าไปหลงเชื่อจ้า ปล่อยผ่านนะครับ คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าเห็นด้วยค่ะ เหลี่ยมจัดนะคนนี้นะครับ FC ทุกท่าน อันนี้ก็เป็นความคิดเห็นของชาวเน็ตนะครับ ที่แสดงความคิดเห็นกันเข้ามาในเพจจุดดราม่านะครับ FC ทุกท่าน